งานนี้นะ ตอนพี่เขาเดินเข้ามาในร้านนะช่างบีเสียววะเพราะว่าชุดคุณพี่เขาก็เซ็กซี่เกินไงช่างบีจะเป็นผู้หญิงแต่ช่างบีก็หวั่นไหวเป็นนะ
เลย ถึง
ก่อนอื่นช่างบีจะไม่ค่อยถ่ายให้เห็นนะจ๊ะเดี๋ยวทุกคนจะทนไม่ไหวไปลำบากห้องน้ำคนพิการว่าทางร้านเราอาจจะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อีก
save ลูกค้าสุดๆไปเลยนะคะไม่ใช่อะไรหรอกนะช่างบีเก็บไว้ดูคนเดียวรอยสักเนี้ยช่างบีออกแบบให้ใหม่เลยว่าลูกค้าเขา
ไม่ แล้ว เพราะ
brief มาแล้วก็มี ref มาว่าอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยช่างบีก็เลยจัดให้จ้า
ช้าง ตอนแรก
พี่เขาสักหลังกับช่างบีนั่นแหละช่วงนี้สงสัยจะแหยงเลยย้ายมาสักแขนก่อนดีกว่าหลังที่คุณพี่สักก็คือเต็มหลังเลยทุกคนตัวช่วยค่ะ
แต่ ว่า โอน
คุณพี่ท่านเนี้ยอึดสุดๆ
สัก
แขนก็เลยจะดูชิลไปเลยค่ะว่าสักเต็มหลังเจ็บกว่าเยอะนี้ก็ไม่พ้นดอกทานตะวันที่ช่างบีชอบทำนะคะดอกทานตะวันหลายดอกก็เหมือนจะเก็บไปฝันแล้วนะเนี่ยถ้าให้นั่งนับว่าทำไปกี่ดอกนี้คือเยอะมากวันนี้ไม่รู้เป็นไรช่างบีแปะลอกลายได้เลอะสุดๆไปเลย detail เล็กๆน้อยๆเบลอไปหมดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในหัวแล้วหมดแล้วออกลูกเก่งไปอีกแต่งานเล็กๆนะคะ
เพราะว่า งาน ทำ เพราะ แต่ ดี แต่ ออก
ช่างบีจะมีวางแผนไว้ในหัวแล้วค่ะ ว่าทำตรงไหนบ้างอะไรยังไง งานมันก็เลยจะไปตาม step ตามที่ช่างบีคิดไว้ค่ะที่พี่เขาใส่ชุดเซ็กซี่มาสักไม่ใช่อะไรนะพี่ๆทุกคนนี่คือสักเสร็จเดี๋ยวพี่เขาจะไปเที่ยวต่อไงรู้เลยอะว่าไปเที่ยวไหนช่างบีจะได้ไปบ้างระหว่างสักนะคะ
แล้ว อัน อยาก แล้ว
ก็มีเด็กมานั่งดูด้วยค่ะเห็นหน้าแล้วจะอ๋อเลยอะว่าลูกใครให้นะหน้าเหมือนช่างก๊อฟใส่วิกอะแต่เห็นงานเล็กๆ
ค่ะ บอก แต่
อย่างเงี้ยก็ทำนานอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
เพราะ
detail แต่ละอย่างมันเล็กๆ แล้วก็ใช้เฉดสีค่อนข้างหลายเฉดอยู่เหมือนกันงานนี้ช่างบีก็ใช้เข็มเดินเส้นทำสีทั้งหมดเลยเล่มเดียวจบงานไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจเปลี่ยนเข็มไม่ใช่ว่าเทพหรือเก่งอะไรหรอกช่างบีก็ทำสไตล์ประมาณวิบวิบนิดนึงด้วยออกมามันก็เลยจะดูฟุ้งๆก็ดูเบาๆอ่อนนุ่มเหมือนกระดาษทิชชู่ที่ช่างบีใช้นั่นไงใครที่มาสักกับทางร้านสังเกตได้เลยระหว่างสักอะช่างบีจะใช้กระดาษทราย
งาน เข็ม ไม่ งาน แล้ว เหมือน ใคร ระหว่าง
พอสักเสร็จก็เป็นกระดาษทรายเหมือนเดิมเป็นกระดาษทรายเบอร์ศูนย์ลงมาหน่อยเขาว่ากันว่าใช่ป้าว่าทิชชู่หรือกระดาษทรายอะแหละเสร็จแล้วก็ส่งพี่เขากลับบ้านกัน
แต่ นิ่ม ที่ นี่
ไม่สิสักเสร็จก็ส่งพี่เขาไปเที่ยวกันส่วนเรานั่งตาละห้อยเหมือนเดิมไปแล้วนะบ๊ายบาย
ส่วน